คือที่จริงไม่ได้เลือกคือพอพี่ไปในโครงการที่เป็นทุนแบบรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าคือเราไม่ได้ fix เลยเพราะเรารู้สึกว่าเออเราไปเมืองไหนก็ได้แล้วเราแบบ
อือหือ
ยิ่งไปที่แปลกๆยิ่งดีเพราะว่ามันจะมีใครได้มีประสบการณ์สักปีหนึ่งในที่แปลกๆอย่างเงี้ยหมายความว่าคือถ้าเราไปในเมืองอะไรเงี้ยเราก็ไปได้อยู่แล้วเราไปเที่ยวได้แต่การที่เราใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ
อ่าฮะ อืม
น่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้เจอประสบการณ์อะไรที่ยังจำได้ไหมที่อยากจะเล่าสู่กันฟังที่นู่นที่ไวโอมิง
ก็ที่จริง
ภูมิประเทศเป็นไงอ่ะ ภูมิประเทศมันเป็นยังไงทะเลทรายตะบองเพชรปะเขาบอก <laughs> พี่มัว
ว่า มันจะแบบว่าเป็นทุ่งหญ้าแห้งๆหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรนะ อ่าอ่าอ่าฮะ แล้ว
เป็นทุ่งหญ้า หนาว
สิ่งมีชีวิตคืออะไรนอกจากมนุษย์
สิ่งมีชีวิตนอกจากมนุษย์ก็คือกวางก็คือเขาเรียกว่า buffalo แบบควายป่าอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
คอยป่าใช่ปะ
ใช่เรื่องนี้เห็นแล้วก็นี่ก็แบบฮะ ก็แบบเดิน อะไรอย่างเงี้ย
นี่หรือคือชีวิตในต่างประเทศของฉัน
ใช่คือชีวิตแบบฮะอย่างเงี้ย
แล้วมีอะไรอยากเล่ามีอะไรพอจำได้ว่าแบบเอ้ยประสบการณ์ สนุกสนานที่นู่น
พี่ว่าประสบการณ์กับ host family พี่อะพี่ happy ที่สุดเลยเพราะพี่รู้สึกว่า
เหรอ
คือเขาเป็นแบบสูงอายุนิดนึงอะไรเงี้ยตอนพี่จำได้ว่าเขาน่าจะประมาณ50กว่าเกือบ60อะไรเงี้ยครับคือเขามีลูกแล้ว3-4คนอะไรเงี้ยแต่คือเขา
อ่า จ้ะ
treat พี่อะเหมือนพี่เป็นลูกอีกคนหนึ่งในบ้านเขาเลยคือ
อืมอืม
รักพี่มากก่อนจะกลับ2 สัปดาห์อะไรเงี้ยเขาร้องไห้กับพี่ทุกวันเลยเขาบอกว่าแบบไม่กลับได้ไหม you อยู่ต่อเลยเดี๋ยว you ก็เรียนที่นี่ต่อเลยถ้า you อยากแบบต่อ college อะ you ต่อที่นี่เลย ไม่ you ก็ไปแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อะไรนะคะเมื่อกี้เสียงมันหายพี่พูดใหม่
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินเมื่อกี้บอกว่าอะไรพอเขาบอกว่าอยู่ต่ออะไรยังไงนะ
บอกว่าก็รู้สึกว่าแบบเราก็ผูกพันกับเขามากเรารักเขามากอะไรอย่างเงี้ย
ปีหนึ่งใช่ไหมที่พีพีอยู่
ประมาณ10 เดือนนะครับเกือบปี
อ่าโอเคก็คือนั้นก็คือเป็นการ ประสบการณ์ต่างประเทศที่ยาวนานที่สุดใช่ไหมที่เท่าที่ เราเคยมีอือหือ
ใช่ครับ